และสุดท้ายนะครับ
และสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายเป็นใครไปไม่ได้นะฮะ
สุดท้าย
นอกจากสงขลา เอฟ ซี ทีมแชมป์โซนภาคใต้นั่นเองนะครับ ซึ่งสงขลาจะได้ใช้สนามติณสูลานนท์ ในการเล่นในบ้านสามนัดด้วยกันนะครับ สงขลาได้ บี หนึ่ง ครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับการจับสลากในช่วงแรกนะครับ ช่วงต่อไปนะครับยังไม่หมดนะฮะเรายังมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของการจับสลากในวันนี้นะครับนั่นก็คือการจับสลากประกบคู่รอบชิงชนะเลิศเพื่อหาแชมป์ประเทศและทีมอันดับที่สามนะครับซึ่งทีมอันดับสุดท้ายนะฮะที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นใน Thaileague สองฤดูกาลถัดไปนะครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยได้ไปแน่นอนแล้วนะฮะอันดับสามก็มาเล่นเพื่อหาทีมเป็นตัวแทนขึ้นชั้นไปอีกด้วยนะครับโดยคู่แรกนะฮะจะเป็นการจับสลาก ประกบคู่นะฮะจับสลากหา ทีมที่เป็นเจ้าบ้านก่อนนะฮะ สำหรับโดยเราจะจับ ลูกบอล ของแชมป์กลุ่มก่อนนะฮะ จับลูกบอลชื่อทีมก่อนนะฮะแล้วก็ถึงจะมาจับหมายเลขนะฮะว่าจะไปอยู่หมายเลขไหนในตารางนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะหมายเลขหนึ่งเนี่ยได้เป็นเจ้าบ้านก่อนหมายเลขสองได้เป็นเจ้าบ้านนัดสุดท้ายนะครับซึ่งหลายทีมก็คงลุ้นนะฮะขอเป็นเจ้าบ้านนัดสุดท้ายเพราะว่า ว่าการเล่นในบ้านนัดสุดท้ายเนี่ยน่าจะได้เปรียบกว่านะครับเอาละนะฮะได้เวลาที่เราจะมาจับกันแล้วนะครับ เริ่มก่อนเลยนะฮะ น้องบอกให้คนหน่อยนะฮะ คนมีอยู่สองลูกไม่รู้จะคนไปไหนนะฮะ นะครับ อันดับหนึ่ง ของประเทศไทยตอนล่างนะครับนั่นก็คือโซนกลุ่มภาคกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันตกและภาคใต้นะฮะมาดูกันว่ากลุ่มนี้ แชมป์ของกลุ่มนี้จะได้เป็นเจ้าบ้านก่อนหรือต้องออกไปเยือนก่อนนะฮะ ถ้าได้หมายเลขหนึ่งก็แปลว่าเป็นเจ้าบ้านก่อนนั่นเองนะฮะได้หมายเลขสองครับ น่าจะแข่งขันนัดชิงชนะเลิศนะครับ สำหรับทีมกลุ่มประเทศไทยตอนล่างนะฮะ นี่คืออันดับหนึ่งของกลุ่มประเทศไทยตอนบนนะครับ แน่นอนนะฮะ ว่าต้องได้ หมายเลขหนึ่งนะครับถ้าออกมาไม่ใช่หมายเลขหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ตัวใครตัวมันนะครับ โอเคได้หมายเลขหนึ่งจริงๆด้วยนะครับ <laughs> นะครับอ่ะยังไม่หมดครับ ไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือทีมอันดับที่สามจับแบบเดียวกันครับจับตัวแทนกลุ่มก่อนแล้วก็มาจับหมายเลขนะฮะเดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่ของเรานำลูกบอลมาใส่นะฮะ ผมขออนุญาตเรียกลูกบอลนะฮะ คราวนี้ไม่คนแล้วฮะเอายกมาบ้างนะฮะ <laughs> จับเลย อันดับสอง ของกลุ่มประเทศไทยตอนล่างนะครับมาดูกันนะฮะว่ากลุ่มประเทศไทยตอนล่างเมื่อสักครู่เนี่ย ได้เปรียบนะฮะเล่นในบ้านนัดสุดท้าย แล้วครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ได้หมายเลขสองโอ้โหได้เปรียบเหมือนกันนะฮะได้เล่นในบ้าน นัดที่สองนะครับ เมื่อวานตอนซ้อมก็มีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างวันนี้ไม่ผิดพลาดแล้วนะครับอันดับที่สองของกลุ่มประเทศไทยตอนบนครับ และเช่นเคยนะฮะก็ต้องเป็นหมายเลข หนึ่งนั่นเองนะครับ เอาละเรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับการจับสลากประกบคู่นะฮะการจับสลากเรื่องของการประกบคู่ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะฮะมาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่ง พิธีการในวันนี้ของเราก็ทราบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะเราจะให้เจ้าหน้าที่ขึ้นก้างปลานะครับว่าห้าสัปดาห์แรกนะครับใครได้เล่นในบ้านแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมจะขออนุญาตฝากกับทางสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันในรอบนี้นะครับก็คือเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการของสบคอย่างเข้มงวดนะฮะเรามีแนวทางที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าสโมสร จะเป็นเจ้าบ้านเนี่ยจะต้องจัดการแข่งขันอย่างไรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูงสุดนะฮะเพื่อให้กีฬา Football ของเราเนี่ยไม่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกิดการแพร่เชื้อ โควิดซึ่งกำลัง กระทบกับความเป็นอยู่กระทบกับคุณภาพชีวิตของคนไทยในวันนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านปฏิบัติ ตามหลักเกณฑ์ ปฏิบัติมือที่เราส่งไปให้อย่างเคร่งครัดเข้มงวดนะฮะมีเวลาให้เตรียมตัวอีกประมาณสัปดาห์กว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ย ช่วยกันนะครับ ก็พิธีจับสลากในวันนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ